เอารู้ได้ไงว่ามีแฟน
เลิกแล้วจ้า สวัสดีนะคะ
ดันไปเปิดสดนี่
ไม่สดไม่สด อันนี้ลง YouTube
รถมาข้างหลังชนตูด
ถ่ายให้พี่ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันหิมะจ้ะ ไปทางสดอัน Facebook หลายรอบแล้วก็มาหาพี่น้องนำทาง YouTube เดี๋ยวสิน้อยใจ โอ้ย รถออกแล้ว บ่ทันรถจอย
รถไปแล้วเหรอ
<laughs> นั่นไง ไปแล้ว ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็มา มันมาเรื่อยๆ อยู่หรอก ให้เบิ่งอันหิมะสวยๆ เห็นบ่น้อง โอ้ย งามแท้เด้ อุ้ย สวยมากเลย มันเป็นสีแสงแดด ต้องไปถ่ารถเมล์อีก โอ้ยเนาะ
สู้ๆ จ้าจ้า
มาบ่ทันรถเว้ย โอ้ย สวยสวยพี่น้อง สวย เหมือนดอกฝ้ายบ้านเราเลยอะ รู้จักดอกฝ้ายปะ ดอกฝ้ายแบบ
รู้จัก
เออ น่ะ มันเป็น
ดอกฝ้าย
เป็นสำลี
เป็นขาวๆ สำลี
เออ
ใส่ปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราเดินไปทางไหน ไม่เดินทางจักรยาน
จะบ้าเหรอ เราก็ไปขึ้นรถเมล์ตรงนั้นไง
รถไม่ตามเราเหรอ
มาทางนี้ รถไม่ตำเราเหรอพะนะ เขมรพูดไทยมันรถไม่ตำเราเหรอ
นี่นะ
เออ ป้ายรถเมล์
ฮ่า
โอ้ย เลิกเรียนไม่รู้ตั้งกี่รอบ ไม่รู้จักป้ายรถเมล์
รู้เรื่องเลย ทำไมไม่รู้เรื่องเลย
สรอกราวเอ้ย
ทำไมนี่ไม่รู้เรื่องเลย
หนาวหนาว ถ่ายเบิ่งโรงเรียน มาเช้ามานี่เห็นบ่ค่อยคัก อุ้ย สวยมากเลยว่ะ งามหลายพี่น้อง มันเป็นแสงแล้วก็สีขาวของหิมะ อันนั้นคือป้ายรถเมล์ คนเวียดนามด้วยนี่ แม่นคนไทยนี่
-8 นู่น -8 องศา
โอ้โห หนาวมาก
ทางสั่นเลยค่ะ
อันนี้คือป้ายรถเมล์ วันนี้กี่โมงแล้ว เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน เดี๋ยวพี่จะสอนดู ดูไง บ่ายโมง 45 ใช่ไหม อันนี้มันบ่ายโมงนะ เราก็ดูนี่ 22 มาคันหนึ่ง 20 แล้วก็ 35 แล้วก็เบอร์25มานี่
23K นี่แปลว่าอะไร
23K 23K ก็เป็นรถบัส รถเบอร์ที่ไปทางไกลๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออ35เออ K คือว่าไปทางไกลๆ ตอนนี้เรายืนอยู่จุดตรงไหน โอลูอันนี้เมืองอยู่ตรงนี้ กับกวายเหนียวอยู่ในเกาหวายเหนียว หุยหนาว อยู่ไหนวะ
สนาเอ็มก็มาเหรอ
ไอ้16จุดกับหนาวก็เกา เย็นมาก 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 อันนี้ก็โรงเรียนเลยจ้ะ โอ้ย เพนกวิน ไปก่อนพี่น้องเลยหนาวแฮง
เพนกวินช็อก เพนกวินช็อกค่ะ
หนาวแฮง
สั่นทั้งทางสั่นทั้งขา
อุ้ยสวยเด ไปก่อนหนาว